ขอบเขตมันมีผลกับการเคารพตัวเอง มันมีผลกับการ สร้างมาตรฐานให้กับตัวเองมากๆนะคะทำไมถึง ซึ่งจริงๆพี่เอ๋เคยพูดเรื่องขอบเขตไว้แล้วนะ แต่ว่าวันนี้จะจะพูดว่าขอบเขตสร้างคุณค่าให้เราอย่างไร สร้างความสุขความมั่นคงทางใจของเราได้อย่างไร พี่จะบอกว่าในที่เนี้ยขอบเขตของมันขอบเขตมันคือ เขาเรียกว่าอะไรนะ รั้ว ถ้าเป็น ภาพที่มันชัดก็คือรั้วที่กั้นขึ้นมา แล้วบอกว่าเฮ้ยมึงข้ามเขตนี้ไม่ได้นะ ถ้ามึงข้ามเขตนี้แปลว่ามึงข้ามสิทธิ์ความ สิทธิ์ของตัวเราประมาณนี้ทุกคน ทีเนี้ย ขอบเขตเขาบอกว่าเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังมากที่สุดที่จะสร้าง ความสุขและความยั่งยืนในทุกๆความสัมพันธ์ เพราะว่าขอบเขตเป็นเหมือนกฎกติกาที่เราจะบอกผู้คนว่า เธอไม่สามารถทำกับฉันแบบนี้ได้ ขอบเขตนั้นมันคือสิ่งที่เราบอกผู้คนว่า นี่คือวิธีปฏิบัติที่ฉันคู่ควรที่จะได้รับ แต่ใดๆก่อนเลยทุกคน การที่เราจะได้รับการปฏิบัติที่ดีจากผู้คนสำคัญข้อที่หนึ่งเลย คือเราต้องปฏิบัติทั้งหมดนั้นกับตัวเองก่อน สมมติว่าเรายังพูดกับตัวเองไม่ดีเลยนะ แต่เราและเราก็ไม่ชอบให้คนอื่นพูดกับเราไม่ดี แต่เราอะกลายเป็นคนที่พูดไม่ดีกับคนอื่น รวมไปถึงพูดไม่ดีกับตัวเอง แต่เราไม่ชอบเลยให้ใครไม่พูดไม่ดีกับเราอะแล้วพอมีใครสักคนพูดไม่ดีกับเรา แล้วเราบอกว่ามาพูดกับฉันแบบนี้ได้ยังไง เอามึงยังพูดกับกูเลย แล้วมึงก็ยังพูดกับตัวเองด้วย แล้วมึงจะ คือมันมันเหมือนมันตีกันไปหมด เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเลยกลายเป็นว่าถ้าเราอยากให้ผู้คนปฏิบัติกับเราแบบไหน เราต้องปฏิบัติแบบนั้นกับตัวเองก่อน ข้อที่หนึ่ง และข้อที่สอง ถ้าเราอยากให้ผู้คนปฏิบัติกับเราแบบไหน เราต้องปฏิบัติแบบนั้นกับผู้คนก่อน ข้อที่สอง มันถึงจะกลายเป็น ดี เอ็น เอ ที่อยู่ในตัวเราว่านี่คือขอบเขตที่ฝังลึกลงไปในระดับ ดี เอ็น เอ ขอบเขตมันมันทำให้เราสร้างมันสร้างความสุขให้เรายังไง สร้างความสุขและความมั่นคงให้เรายังไง หนึ่งคือขอบเขตทำให้เรารู้คุณค่าของตัวเอง และเคารพตัวเอง ซึ่งมันจะเป็นเหมือนเกราะป้องกันให้เราใช้ในการปกป้องตัวเอง เหมือนที่บอกแหละว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราลุกขึ้นมาปกป้องตัวเองอะเราจะ ลุกขึ้นมาปกป้องตัวเองอะมันจะทำให้เรามั่นใจในตัวเองมากขึ้น มันจะทำให้เราไม่ได้ กลายเป็นคน toxic แต่ใดๆคือเหมือนที่บอกเหมือนที่บอกทุกคน มันไม่ใช่แบบฉันถูกเสมอ เธอต้องพูดกับฉันดีๆ เธอต้องปฏิบัติกับฉันดีๆ แต่ฉันจะปฏิบัติกับเธอยังไงก็ได้ มันไม่ใช่แบบนั้น แบบนั้นพี่เรียกมันว่าอีโก้ พี่เรียกมันว่าเอาตัวเองเป็นศูนย์กลางจักรวาล เวลาที่เธออยากได้ ผู้คนปฏิบัติกับเธอแบบไหน เธอต้องปฏิบัติแบบนั้นกับเขาก่อน แล้วขณะเดียวกันเมื่อเธอปฏิบัติกับเขาแบบนั้น มันเป็นเรื่องธรรมดาที่เธอจะคาดหวังให้ผู้คนปฏิบัติกับเราในแบบที่เราอยากต้องการได้รับการปฏิบัติ แต่ไม่ใช่ทุกคนจะปฏิบัติกับเราในแบบที่เราต้องการได้รับการปฏิบัติ นั่นคือเหตุผลว่าทำไมเราต้องมีขอบเขต เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่เราไม่ได้รับการปฏิบัติในแบบที่เราต้องการ เราจะเราสามารถเลือกได้ว่าเราจะลุกขึ้นปกป้องตัวเอง หรือเราจะด้วยการเดินออกจากจุดนั้น หรือสื่อสารกับคนคนนั้นว่านี่ไม่ใช่สิ่งที่ฉันต้องการ นี่ไม่ใช่สิ่งที่ฉันคู่ควรกับการได้รับปฏิบัติ เหมือนอ่ะฉันนะ มีน้องที่ทำงานด้วยกันชอบสูบพอตและชอบสูบพอตในรถตู้ที่เป็นเดินทางไปทำงาน แล้วฉันเคยพูดว่า แล้วเขาเป็นคนแพ้ทุเรียน ไม่ชอบกินทุเรียน แต่ฉันเป็นคนชอบทุเรียน สิ่งที่ทำให้ฉันหงุดหงิดใจก็คือ ฉันเคารพเขาด้วยการที่ไม่เอาทุเรียน ไม่กินทุเรียนขึ้นรถ ซึ่งเป็นมารยาทอยู่แล้ว เพราะเรา มัน มันไม่ควรอยู่แล้วทุกคน แต่ว่ามันก็จะมีแบบ เฮ้ย เราแพ็คอย่างดี เราเอา เราไปสวนทุเรียนเนาะ ไปถ่าย ไปถ่ายรายการที่สวนทุเรียนอย่างเงี้ย เขาไม่ได้อยากเอาขึ้นรถ เพราะเรารู้ เราอะอยากซื้อกลับ แต่เราอะไม่ซื้อกลับ เพราะมันไม่เหมาะไม่ควรที่จะอยู่ในรถ หนึ่ง สอง คือเขาก็ไม่ชอบ มันก็มีคนแพ้ทุเรียนอยู่ในนั้น เราเคารพเขา แต่ขณะเดียวกันสิ่งที่เขาทำคือ เขาก็นั่งสูบพอตเฉย แล้วเราบอกว่าฉันเป็นคนแพ้บุหรี่ ฉันต่อให้มันเป็นแค่กลิ่นพอตฉันก็แพ้ แต่เขาไม่ได้สนใจ มันเลยทำให้สิ่งที่ฉันลุกขึ้นมาปกป้องตัวเอง คือฉันบอกว่า เราไม่อนุญาตให้เธอสูบพอตในรถ ต่อให้เราไม่ได้กินก็ตาม แต่เราไม่อนุญาตให้เธอสูบพอตในรถ อืม ชัดเจนเลย สื่อสารกันแบบชัดเจน แบบผู้ใหญ่คุยกัน แบบเหตุและผล ถามว่ามันมีอารมณ์ไหม มันมีอยู่แล้วแหละทุกคน มีอารมณ์ช่วงหนึ่ง แต่มันก็จะเป็นไม่ได้เก็บมาเป็นอารมณ์แบบเกลียดๆกันต่อๆอะไรเงี้ย มันก็แค่แบบพูดคุยกันสื่อสารกัน แล้วมันจะทำให้พอเราสื่อสารกันอย่างชัดเจนแบบเนี้ย มันจะทำให้เราไม่ต้องมานั่งทะเลาะกันอีก กับปัญหาเดิมๆ เคยเป็นไหมที่แบบแกอารมณ์อร่วย เออ แกไม่ชอบให้เขาสูบบุหรี่ แล้วทั้งๆที่แกแพ้ แล้วก็แกก็ปล่อยให้เขาเดิน เดินไปที่อื่น แล้วเขาก็แบบยังสูบบุหรี่ต่อ แล้วแกก็แบบมานั่งทน มานั่งแบบหงุดหงิดทะเลาะกัน แกแค่บอกอย่างเดียวเท่านั้นเลย แล้วถ้าเกิดว่าบอกแล้วเขาไม่ทำล่ะคะ แกก็แกก็ตัดทิ้ง พอเราทำแบบเนี้ย เราจะไม่ได้กลายเป็นคนที่เป็น people pleaser อะ ที่แบบยอมผู้คนไปเรื่อยๆ เพียงว่าให้ใครมาชอบเราอะ นึกออกปะ ถ้าเราไม่สามารถยืนหยัดเพื่อตัวเองได้ ก็จะไม่มีใครสามารถยืนหยัดให้กับเราได้ แล้วในความสัมพันธ์ล่ะ เออ ในความสัมพันธ์ มันพี่ว่าในความสัมพันธ์มันจะชัดเจนก็ต่อเมื่อเราชัดเจนกับความต้องการของตัวเองว่าเราอยากได้แบบไหน สมมติว่าวันนี้เรามีขอบ เรา เรารู้เลยว่าเราอยากได้ความสัมพันธ์ที่มันแบบ อยากได้แฟนที่ ที่ take care รักเดียวใจเดียว ไม่วอกแวก อยากได้แฟนลักษณะเนี้ย เรา เรา list ของเราอยู่แล้วว่าเป็นแบบเนี้ย แปลว่าเรารู้อยู่แล้วว่าเราอยากได้แบบไหน ทีนี้ถ้าเราอารุ่มอร่วยกับความสัมพันธ์ที่ เออ ไปไหนเขาแอบมองผู้หญิงแล้วเราก็อารุ่มอร่วยแล้วกลับมาทะเลาะกันทุกที หรือ เอ่อ เขาแอบแชทกับคนอื่นหรืออะไรเงี้ยหรือเขาปฏิบัติกับเราไม่ดีแล้วเราก็ยังอลุ่มอล่วยอ่ะ เอ่อไม่ได้สื่อสารกับเขาอย่างตรงไปตรงมาและยังอยู่ตรงนั้นอยู่มันก็ไม่สามารถเป็นขอบเขตได้มันก็จะไม่เป็นมาตรฐานของเราได้ทีเนี้ยสิ่งที่ทำก็คือถามตัวเองก่อนว่าอยากได้ความสัมพันธ์แบบไหนพอถามตัวเองเสร็จแล้วว่ากลับไปดูซิว่าแล้วเขาเป็นแบบที่เราอยากได้ไหม พอเขาไม่ได้เป็นแบบที่เราอยากได้สื่อสารได้ไหมพอสื่อสารแล้วเขาเปลี่ยนไหมถ้าเกิดว่าเขาไม่เปลี่ยนนะสิ่งที่เราต้องทำเลยคือเราต้องเดินออก จากจุดจุดนั้นไม่ใช่แบบอลุ่มอล่วยแล้วรอให้เขาเปลี่ยนเราไม่สามารถเปลี่ยนคนอื่นได้ถ้าเขาไม่อยากเปลี่ยนแต่เราเปลี่ยนตัวเราได้ด้วยการโอเคค่ะ ไม่ตรงกันแล้วค่ะงั้นแยกย้าย ไม่ต้องเสียดายทุกคนมันมีคนที่พร้อมจะรักเราในแบบที่เราเป็นและให้ในสิ่งที่เราต้องการในแบบที่เขาสามารถให้เราได้ไม่ต้องพยายามไปเปลี่ยนใครเปลี่ยนตัวเองก็พอทีเนี้ยถ้าวันนี้เราไม่รู้วิธีการสร้างขอบเขตให้กับตัวเองเลยแล้วเราจะทำยังไงเริ่มต้นก่อนคือเราต้องสำรวจตัวเองก่อนก็คือมีสติเขาเรียกว่าอะไรมี self awareness อะคือคืออย่างของพี่อะพี่จะสังเกตเวลาที่พี่รู้สึก รู้สึกว่า ทำไมแบบแบบนี้วะอะไรเงี้ยเออทำไมรู้สึกแบบนี้วะเออทำไมเวลาเขาปฏิบัติกับเราแบบนี้ทำไมฉันรู้สึกแบบนี้วะแล้วกลับมาถามตัวเองแล้วกูปฏิบัติกับเขาแบบนั้นเปล่าวะแล้วกูแบบทำอย่างนั้นกับตัวเองเปล่าวะ แล้วมันง่ายๆอ่ะคือมันมัน observe ตัวเองสังเกตตัวเองสังเกตความรู้สึกของตัวเองหรือเวลาที่หงุดหงิดเวลาไม่พอใจอ่ะลองถามตัวเองว่ากูหงุดหงิดกูหงุดหงิดกับเรื่องอะไรวะกูไม่ชอบใจเรื่องอะไรวะกูไม่พอใจเรื่องอะไรวะแล้วกูเปลี่ยนมันได้ไหมวะแล้วถ้าเกิดกูเปลี่ยนมันไม่ได้แล้วกูจะทำไงวะแล้วกูจะสื่อสารมันยังไงวะ คือฉันอะมันมีครั้งหนึ่งคือแฟนคนก่อนฉันจะเป็นคนผู้เป็นผู้ชายที่ชอบเล่นแรงด้วยความที่เขาหมั่นเคี้ยวเขาบอกว่าเขาหมั่นเคี้ยวแล้วเขาก็จะเล่นกับฉันแรงมากแล้วฉันไม่ชอบ ฉันไม่ชอบแล้ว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  เอ่อ ก่อนหน้าก่อนหน้าที่ฉันจะพูดคือฉันเมินเฉยแล้วเขาก็ยังทำอีกทำแล้วทำอีกทำแล้วทำอีกอ่ะจนกระทั่งวันหนึ่งอ่ะฉันพูดบอกว่า ไม่เล่นกับฉันแบบนี้ได้ไหมฉันพูดเลยนะ แบบ อันนั้นน่ะน่าจะพูดด้วยอารมณ์ด้วยซ้ำแต่ว่าเพราะว่าเขาเล่นแรงแล้วฉันรู้สึกว่าฉันเจ็บละไม่เล่นกับฉันแบบนี้ได้ไหมก็บอกว่าเขาหมั่นเคี้ยวก็รู้ว่าหมั่นเคี้ยวเขาบอกว่าไม่ฉันไม่ได้มีอะไรเลยไม่ได้เจตนาก็ก็รู้อะแต่ฉันเป็นผู้หญิงแล้วฉันก็ต้องการความนุ่มนวลฉันไม่ได้อยากได้อะไรแบบนี้อะไรเงี้ย แล้วหลังจากนั้นคือฉันพูดฉันพูดจบแล้วฉันก็เงียบ เงียบเสร็จแล้วฉันก็ไม่ได้แบบเปลี่ยนเรื่องด้วยนะแล้วฉันก็เดินไป เออแล้วเขาก็อธิบายว่าเออเขาเขาไม่ได้ไม่ได้มีนิ่งว่าเขาอยากจะอะไรแต่เขาแค่แบบมันมันเคี้ยวฉันบอกว่า มันเคี้ยวมันก็แสดงออกด้วยวิธีอื่นได้มันไม่ได้จำเป็นต้องเป็นแบบนี้แกเชื่อไหมว่าตั้งแต่วันนั้นจนจนคบกันต่อมาแบบสี่จะห้าปีอ่ะเขาไม่เคยทำแบบนั้นเลยคือเขาไม่เล่นแรงเลยเขาก็จะเหมือนแบบเออเวลาเขาหมั่นเคี้ยวก็จะใช้วิธีอื่นแทนอะไรเงี้ย มันคือการที่เราต้องต้องพอเราสังเกตความรู้สึกของเราแล้วเราไม่ชอบอ่ะเราต้องกล้าพูดออกมาว่าเอออันเนี้ยมันทำให้ฉัน รู้สึกยังไง หาเหตุผลไม่ได้ก็แค่บอกฉันไม่ชอบเออฉันไม่ชอบอ่ะฉันก็แค่ไม่ชอบอ่ะเชื่อไหมว่าคนที่เขารักเขาแคร์เขาจะเข้าใจแล้วเขาจะเขาจะยอมรับเองแล้วเขาจะรู้เลยว่าเออก็แค่ไม่ชอบอ่ะก็ไม่ชอบให้ทำเออไม่ชอบให้ทำก็คือไม่ชอบให้ทำก็ไม่ทำที่สองก็คือ รู้วิธีการสื่อสารที่ที่ตรงไปตรงมา โดยที่ไม่มีความ toxic ดราม่าเออ คือเหมือนแบบไม่ได้โทษว่าเขาเธอไม่ได้ไม่ได้กล่าวโทษเขา จนเกินไป แต่ว่าเป็นการสื่อสารฉันฉันพี่ว่าในการในการสื่อสารที่ชัดเจนอ่ะ มันคือการที่เรา สื่อสารแบบตรงไปตรงมาด้วยความรู้สึกของเราอย่างเช่น อย่างของพี่แต่ยกตัวอย่างอย่างของพี่ที่ที่บอกน้องที่สูบบุหรี่ว่าเฮ้ยแกไม่สูบในรถได้ไหมพอดีเออเรา เพราะว่ามันมันไม่โอเคนะ รู้หรือเปล่าว่าคนบุหรี่มือสองมันทำมันสามารถทำร้ายคนอื่นได้นะแล้วรวมไปถึงฉันเนี่ย แพ้บุหรี่เออถ้าเกิดว่าแกจะแบบ enjoy สูบบุหรี่ของแกแกก็สูบของแกไปไม่เป็นไรแต่ขอให้แบบสูบไกลๆหน่อยได้ไหมหรือว่าไปสูบอยู่นอกรถได้ไหมอะไรเงี้ย เพราะว่าฉันแพ้บุหรี่ อืม ก็สื่อสารกันแบบเนี้ยตรงไปตรงมาชัดเจนหรือแม้กระทั่งแบบ มีคนเอางานมาให้ทำอะไรเงี้ยแล้วแล้วเรารู้สึกว่ามันล้นแล้วทำไม่ไหวแล้วแล้วก็จะบอกว่าอืมรอก่อนได้ไหมอะรอได้ไหมทำให้ได้ไม่ไม่ไม่มีปัญหาคืออันนี้พี่อาจจะใช้บ่อยนะเพราะว่ามันเหมือนแบบที่ทำงานพี่งานมันงานมันล้นอะช่วงนี้งานล้นมากแล้วทุกคนก็แบบเอาเริ่มเอางานมาให้หรือว่าเริ่มมีงานเข้ามาอะไรเงี้ยพี่จะบอกว่าทำให้ได้นะคะแต่ว่ารอได้ไหมรอได้ไหมเพราะว่าตอนนี้มีอะไรที่มันด่วนกว่าขอทำอันที่ด่วนกว่าได้ไหมอะไรเงี้ย คือเราจะไม่รับทุกอย่างมาแบบเอออันนี้ด่วนเอาได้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 อันนี้ด่วนเอออันนี้ได้ได้ได้แล้วมันพังหมดอะของของพี่จะใช้วิธีการสื่อสาร มากกว่าหรือแม้กระทั่งแบบเอ่อมีนัดเดทอย่างเงี้ยแล้วเรารู้สึกว่าสมมตินะมีนัดเดท อ่ะชวนไปทำสิ่งที่เราไม่อยากทำสมมติว่าชวนฉันไปไป ผับอย่างเงี้ยสมมตินะชวนฉันไปผับฉันไม่ไปผับฉันไม่ไปเที่ยวกลางคืน ฉันก็จะบอกว่าเออไปได้นะแต่ว่าขอไม่ไปที่นี่ละกันเพราะว่า มันไม่ใช่สิ่งที่ฉันไม่ไม่ไม่ใช่สถานที่ที่ฉันชอบไปเออถ้าเกิดแต่ถ้าเกิดว่าเธออยากเจอฉันที่ไหนเนี่ยเดี๋ยวเราไปเจอกันที่อื่นก็ได้อะไรเงี้ยแต่ถ้าเขาบอกว่าเอองั้นเราจะไปด้วยกันได้ยังไงในเมื่อฉันชอบเที่ยวชอบปาร์ตี้ก็บอกโอเคงั้นไม่เป็นไรก็แปลว่าเราไม่ได้ไม่น่าจะ get along อ่ะไม่น่าจะ get along กันเพราะว่าเธอคงเธอยังคง enjoy กับเรื่องนั้นอยู่แต่ฉันไม่ได้ enjoy กับเรื่องนี้แล้วอะไรเงี้ยเออมันมันแค่ชัดเจนกับความต้องการของตัวเองตรงไปตรงมากับตัวเองแปลว่าการที่เราจะตรงไปตรงมาได้ขนาดนั้นคือเราต้องรู้จักตัวเอง แกจะไม่ชัดเจนกับแกจะไม่สามารถสื่อสารทุกอย่างออกไปได้อย่างชัดเจนเลยถ้าแกไม่รู้จักตัวเองอย่างชัดเจนสาม สิ่งที่มันสำคัญก็คือจง ขอบเขตของเราอ่ะถ้ามันสำคัญเราไม่จำเป็นต้องอลุ่มอล่วย เราไม่จำเป็นต้องยืดหยุ่น ถ้ามันสำคัญมากๆซีเรียสมากๆมันต้องกล้ายืนหยัดกับขอบเขตตรงนั้นของตัวเองอะไรก็ตามที่มันค่อนข้างที่จะชัดจะจะเป็นความสำคัญเป็นสิ่งที่ฉันรู้สึกว่ามันสำคัญกับฉันจริงๆฉันจะไม่อลุ่มอล่วย ไม่อลุ่มอล่วยหรือ บางทีมันอาจจะดูแบบ ตึงไปอะไรเงี้ยแต่ว่ามันอยู่ที่ที่ อะไรที่มัน matter กับตัวเราจริงๆหรือแม้กระทั่งแบบ เรื่องความสัมพันธ์อย่างเงี้ย คือฉันเป็นด้วยความที่ฉันเป็นคนแพ้บุหรี่ทุกคน ฉันเป็นคนแพ้บุหรี่ แล้วก็ สมมติว่าฉันเจอผู้ชายที่เขาสูบบุหรี่อ่ะ แกเชื่อไหม ต่อให้ฉันชอบชอบเขาสักแค่ไหน ฉันก็ไม่อะลุ่มอล่วย ฉันก็เลิกเลย ฉันก็ไม่เอา ฉันก็ไม่ไปต่อ แม้กระทั่งบอกเขาบอกว่า เออ เดี๋ยวฉันจะพยายามมีนะ มีคบผู้ชายคนหนึ่งแล้วเขาแบบเขาแบบ สูบบุหรี่อ่ะ นึกออกปะเขาสูบบุหรี่แล้วเราบอกว่าเราแพ้บุหรี่ เราแพ้บุหรี่เราไม่ได้อยากแบบคบคนที่เขาสูบบุหรี่ เพราะว่าเราแพ้บุหรี่เราใกล้ไม่ได้เลยมึงอย่าว่าใกล้เลย แค่ตัวเขามาเข้าใกล้เราเราก็ฉันก็ไม่ได้เหมือนกัน หรือแม้กระทั่งแบบคิดถึงฉากแบบ love scene กันเนี่ย ฉันก็ไม่ได้แล้ว ฉันก็ไม่ได้แล้ว เพราะว่าฉันแพ้บุหรี่ฉันฉันไม่ได้เลยอะไรเงี้ย แต่มันก็มีครั้งหนึ่งที่เคยอะลุ่มอล่วย แล้วมาพบว่ามันก็ไม่ work เพราะฉะนั้นมันก็เลยกลายมันมันก็ไม่ work เพราะว่า ต่อให้เขาบอกว่าเขาสูบแค่วันละมวนเองอะไรเงี้ย มันก็ไม่ได้อะพอมันไม่ได้เสร็จมันก็เลยอ่ะโอเครู้แล้วไม่สามารถอะลุ่มอล่วยได้เลยกับเรื่องเรื่องนี้ไม่สามารถยืดหยุ่นได้เลย ถ้าเกิดว่าเธอจะคบฉันเธอต้องเลิกบุหรี่เท่านั้น แต่ถ้าเกิดว่าเธอเลิกบุหรี่ไม่ได้ ไม่เป็นไรเราไม่ต้องคบกันเราเป็นเพื่อนกันนี่แหละ แล้วเธอก็ ไปสูบบุหรี่ตามที่เธอต้องการได้อะไรเงี้ย มันเลยกลายเป็นต่อให้ฉันชอบเขาสักแค่ไหน ถ้าเขา อ่อมไม่ตรง ตามมาตรฐาน หรือว่าก้าวข้ามขอบเขตที่ฉันรู้สึกว่ามันสำคัญกับฉันจริงๆอ่ะ ฉันก็ไม่เอา พอเราไม่เอาอ่ะ มันจะทำให้เรารู้สึกว่าเราเคารพตัวเอง การเราให้เกียรติตัวเอง และนั่นอ่ะ มันทำให้เราอ่ะเหมือนคนที่ รู้ว่าตัวเองต้องการอะไรอย่างชัดเจน เมื่อไหร่ก็ตามที่เราชัดเจนกับตัวเองทั้งหมดอ่ะ มันจะชัดเจนในกรอบทั้งหมดของเรา มันจะกลายเป็นว่าไม่ใช่ใครจะทำอะไรกับเราก็ได้ ไม่ใช่ใครจะพูดอะไรกับเราก็ได้ ไม่ใช่ใครจะปฏิบัติกับเรายังไงก็ได้ ไม่ได้หมายความว่าถ้าเขาทำกับเราอะไรก็ได้ ยังไงก็ได้ พูดกับเรายังไงก็ได้ แล้วเราจะลุกขึ้นมาต่อสู้กับเขา แต่มันคือการที่เราใช้สิทธิ์ในการเลือก เลือกที่จะเดินออก เลือกที่จะอยู่ เลือกที่จะ อนุญาตหรือไม่อนุญาต และเมื่อไหร่ก็ตามนะที่แกอนุญาตให้ใครปฏิบัติกับแกก็ได้ แล้วแกมานั่งโอดครวญร้องไห้ว่าทำไมเขาทำอย่างนี้กับแก ความผิดไม่ได้อยู่ที่เขา อยู่ที่เรานั่นแหละ ที่อนุญาตเอง เพราะฉะนั้นการมีขอบเขตมันเลยค่อนข้างที่จะสำคัญในทุกๆความสัมพันธ์ อืม ก็ทุกคน ง่ายๆ เริ่มต้นวันนี้ ถามตัวเองก่อนว่าชอบให้คนปฏิบัติกับเรายังไง แล้วทำอย่างนั้นกับตัวเองก่อน แล้วเมื่อเราทำอย่างนั้นกับตัวเองได้ ให้ทำอย่างนั้นกับคนอื่นด้วย แล้วมันจะกลายเป็นขอบเขต เป็นรั้วที่ปกป้องเราได้เข้มแข็งมากขึ้น ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีสำหรับทุกคน สวัสดีค่ะ